คือความวิริยะอุตสาหะ และที่สำคัญนี่คือความสามัคคีของคุ้มแต่ละคุ้มด้วยนะคะ
อ้าวตกลงมาให้หน้ากูหงให้ทรงกูเปียก ความหมายของคำพูดคือ ขอให้ฝนตกลงมามีน้ำขังในนานานๆและให้กางเกงเปียกฝนสักที และคำพูดที่คนลืมตัวพูดขึ้นนี้ ก็เป็นส่วนหนึ่งของคำกลอน เสริงนางแมวขอฝน
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับชุดการแสดงแห่นางแมวนะครับจากโรงเรียนวารินชำราบนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานะครับอุบลราชธานีนะครับ แล้วก็อำนาจเจริญนะครับ พี่ไทยครับต้องบอกว่า ขบวนแห่นางแมวเนี่ยนะฮะเป็นขบวนที่เราต้องเฝ้าระวังนะฮะเพราะว่าเรียกฟ้าเรียกฝนนะฮะ เป็นวัฒนธรรมความเชื่อนะครับของชาวอีสานว่านะครับถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลนะครับก็จะได้ทำพิธีนะครับแห่นางแมวเพื่อที่จะขอฟ้าขอฝนนะครับในช่วงของฤดูกาลทำนา
โรงเรียนวารินชำราบนะคะสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญนะคะซึ่งวันนี้นะคะมาแสดงในชุดแห่นางแมวแอวฟ้าค่ะขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการทรงยุทธ ด้ามทองนะคะซึ่งเป็นผู้อำนวยการแสดงนะคะรวมทั้งท่านรองผู้อำนวยการวิชุดาวรัยศรี นางสาวพิชยาสวัสดิ์ผล นาย ศึกศพพันใหญ่นะคะท่านรองผู้อำนวยการทั้ง3ท่านด้วยค่ะขอบคุณผู้ที่ฝึกสอนนะคะ
นะครับสำหรับผู้ฝึกสอนนะครับประกอบด้วยนายพันศักดิ์นะครับภูเสมานะครับนางเลิศลักษณ์ภูเสมานะครับนายประสิทธิ์สายสุวรรณว่าที่ร้อยตรีนะครับ คอนรชิตเยาวเรศนะครับนางสาวณัฐิมาภูเสมานะครับนางสาว แม่เคล้านะครับ คงคงนะครับแล้วก็นายจินไตสายแจ้นายอภินันท์พุทธด้วงเงินนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับผู้ฝึกสอน
ขอน้ำมนต์หดแมวข่อยแน่ แมวตัวนี้มีแก้วในตา
สำหรับการแห่นางแมวนะครับก็เพื่อการขอฝนนะครับเดิมซึ่งเป็นประเพณีความเชื่อความศรัทธานะครับของชาวอีสานที่นิยมแห่ในห้วงของเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนกันยายนนะครับซึ่งเป็น
ครับ
ระยะเวลาที่เขาเรียกว่าจะเข้าสู่ช่วงของเก็บ ทำนา
คือถ้าฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการขอฝน นะครับ ก็เป็นการแห่นางแมวนะฮะขอฟ้าขอฝนให้ตกต้องตามฤดูกาล
ค่ะท่านผู้มีเกียรติ
นะครับเอ้า
เป็นประเพณี
แห่นางแมวมาแล้วฝนจะตกหรือเปล่า
ต้องลุ้นนะต้อง
ต้อง
ต้อง
ลุ้น
ลุ้นกันค่ะ
มาลุ้นกันนะคุณผู้ชมนะฮะว่า พอโรงเรียนวารินชำราบนี่แห่นางแมวแล้วเนี่ยฝนเขาจะมาหรือเปล่านะฮะ
ดูฟ้าดูฝนนะคะฟ้าเปิด
แต่การแสดงแบบนี้อย่าเพิ่งตกเลย นะ
ต้องมาลุ้นกันนะ
ต้องมาลุ้นกัน ว่าพิธีนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่า
อ่า
ขอเบรกไว้ก่อนได้ไหมฮะ ให้ชุดการแสดงเราครบถ้วนสมบูรณ์ก่อนนะครับ
ครับผม
สมัยโบราณเนี่ยเขาบอกว่ามีแห่นางด้งแล้วก็มีแห่นางแมว แห่นางด้งเนี่ยก็ เป็นลักษณะเอากระด้งเนี่ยนะฮะมาทำพิธีเสี่ยงทายว่าฝนจะตก
ครับ
ทิศทางไหนอะไรยังไงเนี่ยฮะมาพร้อมๆกับแห่นางแมวนี่แหละฮะ
ครับ
ค่ะตอนสมัยนั้นยังไม่มีกรมอุตุนะคะ
ใช่นะครับ
แล้วก็เป็นความเชื่อนะคะว่าเราบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะสามารถดลบันดาลให้เราได้สมปรารถนานะคะ
นะครับ
โอ้โห ศักดิ์สิทธิ์จริงๆค่ะ
อ้าวฝนตกอีหลีพี่น้องมาที่นี่
โอ้โห
โอ้ยฝนตกแล้วทั้งบุญ
สาธุ โอ้โห
เอากลางร่มด่วนๆนะครับข้างหน้าฝนตกแล้วนะฮะ
ฝนตกจริงๆค่ะขอฝนมาฝนนะ
ขอฝนก็ได้ฝนจริงๆ
โอ้โห ไม่ใช่ธรรมดานะคะงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ไม่ใช่ธรรมดานะฮะ นี่เขาบอกว่า
ศักดิ์สิทธิ์จริง
ขอจริงแล้วก็ตกจริงนะ
ครับ ฝนตกจริงแบบนี้ขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนวารินชำราบครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหอัศจรรย์
โอ้ยสิตนคุณผู้ชมที่อยู่หันแน่นอนนะครับ
กำลังห่อนพอดี
ดี นะครับตรงเต็นท์ผู้บรรยายฝนไม่ตกนะฮะ
แบบนี้ต้องมีเพลงฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา
ครับผม
มีเพลงประกอบด้วยนะคะ
อ่ะมวนซืนกันไปครับคุณผู้ชมครับ